วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงข้อมูลสำคัญนะครับที่คุณควรจะต้องรู้ในต้นเกมของเกม yggdra Chronicle เรื่องแรกเลยนะครับก็คือคุณควรจะต้องเลือกทีมหลักของคุณนะครับให้ได้ก่อนที่ประกอบไปด้วย 5 ตัวนะครับ จะมี role tank นะครับ role สนับสนุนนะครับ แล้วก็ role ที่เป็น damage นะครับ ประกอบกัน 5 ตัวให้ได้ ไม่ว่าจะกดกาชาแบบได้ตัว meta 3ดาวมาหรือไม่นะครับ หรือถ้าเกิดแบบง่ายที่สุดนะครับ starter pack เนี่ยคุณสามารถใช้ได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวแทงเทพอย่างเจ้า
私、もっと強くなりたいです。
มารูรุนะครับ
特訓だね。
เอริกานะครับเป็นตัวหนึ่งที่มีความสามารถในการโจมตีกายภาพค่อนข้างโดดเด่นนะครับ
頑張ろう。
ทางการเสริม buff โจมตี แล้วก็โจมตีเจาะเกราะได้นะครับ จากตัว buff เอง
さあ、トップを目指して特訓よ。
ตัวอย่างโซเนียนะครับ damage กายภาพที่ค่อนข้างโดดเด่นมากทั้งการโจมตีเดี่ยวแล้วก็โจมตีหมู่นะครับ
修練の時間ですね。
ตัว heal เริ่มต้นนะครับ
お手柔らかにお願いします。
อย่างเจ้ายูนะหน้าที่มีความสามารถนี้ในการจัดการตัวที่มีโล่นะครับ จาก debuff อัมพาตแล้วก็มี heal นะครับ ตัวเหล่านี้นะครับ ตอนเริ่มต้นมาคุณจะมี 1 ดาว แต่พอดำเนินเรื่องไปนะครับ คุณจะได้เศษมาพัฒนาตัวนะครับ เป็น 2 ดาว 3 ดาวได้ค่อนข้างจะง่ายมากๆนะครับ เมื่อคุณเลือกทีมหลักได้แล้วนะครับ ที่ประกอบไปด้วยตัว tank ตัว damage แล้วก็ตัว support แล้วเนี่ย
私、
ก็จากนั้นนะครับ
もっと強くなりたいです。
ให้ใส่ใจในเรื่องของการอัพเลเวลนะครับ ก็คืออย่างตัวแท้งเนี่ยคุณควรจะอัพเลเวลให้เท่ากับตัว ID คุณเลยนะเลเวล ID คุณมีเท่าไหร่เนี่ยอัดตัวแท้งไปเลยเต็มสูบ เพราะว่าในการลุย stage นะครับ ตัวแท้งเป็นตัวยืนที่สำคัญมาก ถ้าแท้งยืนไม่ได้นะครับ ตัว damage ก็จะไม่ได้ทำ damage ตัว heal ก็เช่นกันนะ ก็คือนั่นแหละ heal รักษาไม่รอดก็คือตายทั้งตายยกทีมนะครับ
できています。
แล้วก็ไล่อัพไปเรียงตัวนะครับ อย่างพวก damage ก่อนนะครับ แล้วก็พวกตัว
オラの
ที่เป็นสนับสนุนนะครับ ลองลงไป
長野。
จากนั้นจะเป็นเรื่องของอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์นี้ก็คือใส่ได้ 6 ชิ้น แล้วก็จะมีอันอัพระดับใช่ไหมทีนี้สิ่งที่ควรจะต้องรู้นะครับ ก่อนที่คุณจะขึ้นระดับต่อไป คุณจะต้องพัฒนาดาวขึ้นไปก่อนนะ เพราะว่าไอ้อุปกรณ์พวกนี้มันเหมือนจะเป็นอุปกรณ์ติดตั้ง แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็คือ status ที่ติดตัวไปเลยนะครับ พอติดตั้งปุ๊บเนี่ยมันก็เลยบวกเข้าไปใน status โดยปกติได้เลยนะครับ แล้วก็การพัฒนาเนี่ยการเพิ่มดาวนะครับ เนี่ยก็คือมันจะเพิ่ม status ขึ้นไปอีกนะ ซึ่งมันจะใช้วัตถุดิบนะครับ แต่ละชิ้นเห็นไหมก็คือเพิ่ม point ขึ้นมานะ ก็คือเพิ่มเป็น 10 point แล้วก็เพิ่มขึ้นไปเป็น 20 point นะครับ อัพ 2 ขั้นก็จะบวก status ไปตามนี้นะครับ แต่สิ่งที่ต้องเตือนไว้นะครับ คุณอย่าใช้ของพวกนี้นะครับในการเป็นวัตถุดิบในการอัพนะ เพราะมันได้แค่1 point ต่อ 1 ชิ้น ซึ่งมันก็หายากมากๆนะครับ อย่างที่รู้กัน ให้คุณนะครับใช้ตัวหินตัวนี้นะครับ นี่เห็นไหมก็คือ 1 ชิ้นนะครับ 10 point หรือว่าหินอันนี้นะครับ ชิ้นหนึ่ง50 point โดยหินนี้นะครับจะสามารถซื้อได้ในร้านค้าก็คือตรงนี้นะครับ ใช้สิ่งที่เป็นเอเลสนะครับ ซึ่งหามาได้แต่ละวันเนี่ยซื้อได้เป็นหินเสริมพลังระดับต้นนะครับ ราคา 25,000 ใน 1 วันจะซื้อได้ 2 ชิ้นนะครับ แต่ละอันก็คือคูณ 5 นะครับ แล้วแต่ละ 1 อันก็คือไปเพิ่ม 10 point ใช่ไหมในขณะที่อีกอันหนึ่งก็จะเป็นหินเสริมพลังระดับกลางนะครับ อันนี้ใช้ 50,000 นะครับ ซื้อได้ 2 ชิ้นนะครับ จริงๆแล้วอัตรา rate ก็คือเท่ากันได้แหละ 25,000 เนี่ย ได้ทั้งหมด 50 point แล้วก็ 50,000 เนี่ยก็คือได้ 100 point นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็คือให้นำมาอัพให้หมดก็จริงๆมันจะแบ่งเป็นส่วนๆ อย่างตัวแท้งเนี่ยคุณควรจะอัพส่วนที่เป็นเกี่ยวกับพลังป้องกันพลังชีวิตอะไรพวกนี้ก่อนนะครับเพิ่งเป็นค่าสถานะหลักของตัวแท้ง ก็อย่างอันนี้นะครับกดก้อนใหญ่ไปเลยก็ได้ ใน status ก็จะบวกเพิ่มเข้าไปนะครับ ซึ่งสุดท้ายคุณจะต้อง บวกทั้งหมดอยู่ดีนะครับ ให้เป็น 2 ดาวทั้งหมด แล้วเมื่อได้2ดาวทั้งหมดนะครับ คุณถึงค่อยมาเพิ่มระดับนะครับ ถ้าคุณเพิ่มระดับโดยที่ไม่เพิ่มดาว status ในส่วนตรงนี้จะหายไปค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งก็กรณีเดียวกันนะ ในตัวแท้งอาจจะจำเป็นต้องเพิ่มตัวนี้ให้สูงกว่าเพื่อน แล้วค่อยไปลงพวกตัวที่เป็นตัว damage แล้วก็
準備はできていますか？
support ต่อไปนะครับ
ラウラも。
ในขณะที่ skill นะครับก็ต้องอัพให้หมดเช่นกันนะครับ ทั้งตัวแท้งตัว damage
準備はできています。
แล้วก็ตัวสนับสนุนนะครับ
ラウラも。
แล้วก็ต่อเนื่องกันที่ที่ราบอุดมสมบูรณ์นะครับซึ่งเป็น dungeon
こちらからは資源探索。
ซึ่งใช้ในการหานะครับเอเลสก็คือใช้ทั้งอัพ skill แล้วก็ใช้ซื้อของเมื่อกี้นะครับประจำวัน ซึ่งใช้เยอะมากๆ อีกอันหนึ่งก็จะเป็น dungeon นะครับบึงแห่งการหลับไหลเนี่ยใช้ในการหา EXP นะครับ ในการอัพเลเวล โดย2 dungeon นี้จะมีลักษณะแตกต่างกันนะครับ โดย dungeon เหมืองทิ้งร้างหาเอเลสเนี่ย ศัตรูนะครับจะมีลักษณะพิเศษก็คือป้องกันกายภาพต่ำในขณะที่ป้องกันเวทสูงเพราะฉะนั้นตัวที่จะต้องใช้ในการลุย stage นี้นะครับก็คือจะต้องใช้ตัวที่เป็น damage กายภาพเป็นหลักนั่นเอง ในที่นี้นะครับทีมของผมอาจจะเป็นทีมผสมที่เป็นของสายเวทนะครับกับสายกายภาพผสมกัน แต่ว่าในความเป็นจริงอ่ะถ้าเกิดคุณจะตั้งทีมเริ่มต้นนะครับ starter เนี่ยแนะนำให้เป็นทีมกายภาพดีกว่า เพราะว่ามันจะใช้ในการหาเอเลสซึ่งสำคัญกว่านะครับเอเลสเนี่ยมาใช้เกือบทุกอย่างเลยนะครับทั้งซื้อของทั้งอัพ skill ในขณะที่ EXP อ่ะมันไม่ได้อัพเยอะขนาดนั้นนะครับอัพแค่เลเวลไปตัน ID เท่านั้นนะครับ
良いお掃除日和ですね。
จะลองต่อสู้ให้ดูนะครับ ถ้าเกิดคุณเอาตัวที่เป็นตัวสายเวทไปตีก่อนนะ มันจะตีเบามากๆนะครับ ในตัวเดียวกันนะ อย่างนี้ ต่อให้ลดเกราะเวทแล้วก็ตามนะครับ
攻撃です。
เห็นไหมตีประมาณ100นะ
打ち抜きます。
อันนี้800นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นกายภาพ
頑張るね。
เห็นไหม400 แล้วก็ตามด้วย damage ตัวนี้ เห็นไหม700 1,400 คือแรงกว่าเวทแบบเยอะเลยสำหรับ dungeon นี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณมีทั้งสายกายภาพทั้งเวทนะครับ ให้ลง dungeon นี้ด้วยตัวกายภาพเพียงอย่างเดียวนะครับ ถ้าเป็นไปได้ แล้วก็อีกการหนึ่งนะครับที่เป็น dungeon EXP นะครับทางขวาเนี่ยสีเขียวนะครับ ตัวนี้จะมีลักษณะพิเศษตรงข้ามกันก็คืออันเนี้ยจะเป็นป้องกันเวทต่ำขณะที่การกายภาพสูงนะครับ เพราะฉะนั้น dungeon นี้จะต้องใช้ตัวที่เป็น damage เวทนะครับเป็นหลัก
本日は絶好のピクニック日和ですね。
อย่างนี้นะครับก็คือต้านกายภาพนะครับ เดี๋ยวลองเอากายภาพตีดูก่อน อันนี้200นะครับ
はっ。
แล้วก็เหลือ182นะ แต่ถ้าเกิดใช้ตัวเวทนะครับ
で、
เห็นไหมประมาณ400นะครับ
行きます。
อันนี้2,001 เพราะฉะนั้นใช้ทีมที่แตกต่างกันนะครับ ยังไงก็ตามผมคิดว่ากายภาพในการหา เอเลสสำคัญกว่าตัว EXP นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับที่จะเปิดในช่วงต้นจะเป็นซากปรักหักพังนะ ผมเรียกมันว่า dungeon เก็บ item idle นะ ก็คือเนี่ยมันจะมีการตัวบ้านนะครับ มันจะค่อยๆเปิดนะ ก็คือส่งทีมไปสำรวจได้ โดยให้ลงนะครับทีมที่เป็นตัวที่เขาแนะนำอย่างนี้มันจะเป็นปืนสีแดงนะครับ พวกตัวที่เป็นปืนสีแดงก็จะได้โบนัส 20% แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ตัวที่ลงไปแล้วได้ทรัพยากรสูงสุดก็จะเป็นตัวที่ดาวสูงแล้วก็เลเวลสูงสุดอยู่ดีนะครับ ก็ลงไปให้ครบนะครับ ตามที่มันแนะนำนะ อย่างข้างล่างก็จะเป็นสีเขียวใบไม้นะครับ สีเขียวใบไม้ก็ได้เพิ่ม 20% แต่ผมก็ลงตัวที่ตัวดาวสูงเลเวลสูงที่สุดอยู่ดีนะครับ แล้วก็ทีมสำรวจพวกนี้เห็นไหมเราจะได้ตัวที่เป็น ALS นะครับ แล้วก็ตัวที่เป็น EXP นะต่อชั่วโมง เป็นเก็บไปเรื่อยๆ แล้วเราก็มาคอยเก็บทยอยเก็บตรงนี้นะครับ แล้วก็เวลาเราตีบอสตัวนี้ที่อยู่ด้านขวานะครับ เวลามีบอสมาเราจัดการนะครับ เราจะได้พวกที่เป็นนี้นะ ผมเรียกมันว่า Artifact แล้วกันเนาะ ก็คือจะมีของเก่าที่เวลาเราวางลงไปมันจะผลิตนะครับ มันจะมีทั้งผลิตเพชรนะครับ มันจะมีทั้งผลิตอะไรอ่ะเนี่ยพวกตัว stamina พวกตัว EXP แล้วก็น้ำพุนะครับเป็น ARS ซึ่งอันไหนที่มันหมดแล้วอย่างเงี้ยก็ให้คุณถอนการติดตั้งนะครับ มันจะผลิตไม่ได้ละ จากนั้นนะครับเอาชุดใหม่ที่เราได้จากบอสพวกนี้มาวางตั้ง แต่มันจะมีบางอันนะครับที่เป็นลักษณะพิเศษอย่างเช่นตัวนี้นะเสาแท่นพลังงานสีฟ้าเนี่ยมันจะเพิ่มการผลิตของตัวที่เป็นหุ่นฝึกต่อสู้นะครับ ก็คือตัวนี้หุ่นฝึกต่อสู้จะสร้าง EXP นะครับ ถ้าไปวางใกล้กันมันจะเพิ่มในส่วนของโบนัสนะครับอย่างเช่น เอาตัวนี้นะครับมาวางตั้งก่อน แล้วก็ตัวที่เป็นหุ่นฝึกนะครับ ไปวางข้างๆกันเห็นไหมมันจะมีรูปเมื่อกี้ขึ้นนะครับ นะก็คือถ้าเกิดวางใกล้ๆจะบวกไปอีก EXP อีก 20% ก็ถ้าเกิดมาคู่กันอย่างเงี้ยให้มาวางคู่กันแล้วมันจะได้ผลิตได้เยอะกว่านั่นเองนะครับเห็นไหมเพิ่มเป็น 120% แล้ว 1,800 ซึ่งมันจะผลิตแค่เท่าที่มีแค่นี้นะพอหมดก็คือหมดเลยเพราะฉะนั้นคุณจะมาตั้งตอนไหนก็ได้นะครับเพราะว่าสุดท้ายพอครบเวลามันก็จะผลิตได้แค่นั้นนะครับต่อไปจะเป็นหอคอยนะครับอันนี้จะเพิ่มการผลิตของตัวคริสตัลนะครับคริสตัลอีเทอร์แล้วก็ตัวที่เป็นเอเลสนะครับน้ำพุ ก็ไปลงไปวางนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องวางตัวที่เป็น อันนี้นะครับบ่อน้ำพุซึ่งผลิตเอเลสต่อเห็นไหมมันก็จะบวก 20% รวมถึงเหมืองด้วยนะเหมืองที่เป็นตัวผลิตไอตัวเพชรให้เรานั่นแหละไปวางข้างๆกันนะครับมันจะผลิตได้เยอะกว่าปกติ แล้วก็แค่มารอผลิตไปเรื่อยๆนะมันก็จะมาปรากฏที่ด้านบนนะครับพอถึงเวลาครบหมดเนี้ยผลิตจนหมดแล้วก็ถอนการติดตั้งนะครับแล้วก็เก็บของได้เลย ก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันดีๆนะครับในการผลิตพวกทรัพยากรต่างๆนะไม่ว่าจะเป็น Ares EXP เพชรแดงแล้วก็รวมไปถึง stamina นะครับ มาดูกันอีกทีนะครับแท่นพลังงานสีฟ้าจะบวก EXP นะครับแล้วก็ให้ตัวที่เป็นรองเท้านะครับ แล้วก็นี้ก็เช่นกันนะครับเพชรกับตัวที่เป็น Ares ในส่วนของ Arena แบบเดี่ยวนะครับก็มันจะมีตั้งทีมป้องกันนะคุณอย่าลืมมาเซตด้วยทีมป้องกัน9ทีมที่เก่งที่สุดนั่นแหละตั้งไปเลย จากนั้นนะครับตัวที่เป็นทีมในการตีนะครับมันจะตั้งก็ต่อเมื่อคุณเลือกไปตีนะแล้วก็ในการเลือกตีนะครับคุณสังเกตนะมันจะจัดมาให้คุณจะตีได้วันละ5ครั้งนะครับไม่ว่าจะตัวที่พลังสูงสู้หัวสูงกว่าคุณเนี่ยก็คือ 5,200 กับ 9,300 เนี่ยคุณก็ได้แต้มต่อสู้บวกแค่20 กับ 22 นะครับซึ่งเทียบกันแล้วถ้าเกิดตีคนที่พลังน้อยกว่าอย่าง 1,300 เนี่ยมันชนะแน่นอนอยู่แล้วในขณะที่แต้มก็ได้พอๆกันเพราะฉะนั้นคุณพยายามเลือกตีนะครับทีมที่กระจอกกับคุณอ่ะพูดง่ายๆนะ เนี่ยนี่คือมันชนะชัวร์ไงมันก็เลยผ่านให้เลย เนี่ยเราก็จะ reset หาคู่ต่อสู้ใหม่นะครับพยายามเลือกคู่ต่อสู้ที่แต้มน้อยกว่าเป็นหลักนะครับพลังต่อสู้น้อยกว่าเป็นหลักนะครับส่วนแต้มมันได้พอๆกันอยู่แล้วไม่ต่างกันหรือว่าจะรีอันนี้ก็ได้นะครับถ้าเกิดคิดว่าไม่เจอคนที่อ่อนกว่าคุณแล้วก็สามารถรีได้วันละ5ครั้งนะครับ อันนี้ก็จะเจอคนอ่อนกว่านะครับได้20แต้มก็เอาตัวนี้ เนี่ยวันละ5ครั้งพยายามชนะเป็นหลักนะครับเพราะว่าคุณจะได้รางวัลตัวนี้ด้วยนะครับ ซึ่งเอาไปใช้ในร้านค้านะ
遅くまでご苦労様です。
สำหรับพื้นฐานสำคัญในช่วงต้นเกมก็ประมาณนี้นะครับเพื่อจะลุย stage ได้มากขึ้นนะอีกอย่างหนึ่งก็คือ stage ปกติอ่ะมันก็จะไม่ได้มีอะไรมากนอกจากหาวัตถุดิบนะครับแต่ว่าใน stage ระดับยากอ่ะมันจะมีตัวนี้ด้วยนะครับต่อวันน่ะของ stage เนี่ยมันจะสามารถหาพวกหินได้นะครับ อย่างนี้ก็จะเป็นตัวหลักของเราเลย หาชิ้นส่วนมารูๆได้นะครับเพื่อในการปั้น3ดาว4ดาว5ดาว ก็ด่านละ3ครั้งนะครับพยายามใช้ stamina ในส่วนนี้ในการหาฟาร์มหาเศษเพื่อปั้นดาวตัวที่สำคัญนะครับอย่างตัวแท้งเป็นต้น แล้วก็อย่างตรงนี้นะครับรางวัลในการเคลียร์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวหลักของเราอย่างพวกเอริกานะครับมาลูลุแล้วก็โซเนียนะครับเนี่ยก็จะปั้นไปได้ถึง 3 ดาวเลย สำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ